มาทำความรู้จักกับกลุ่มศิลปินน้องใหม่ ออร่าพุ่ง NCT WISH ภายใต้ค่าย SM True NCT WISH NCT WISH ศิลปินชายกลุ่มล่าสุดจาก SM Entertainment ประกอบด้วย 6 สมาชิกได้แก่ซียง ชิอน RIKU ริคุ YUSHI ยูชิ JAEHEE เจฮี RYO เรียว และ SAKUYA ซาคุยะ โดยชื่อทีม Wish Wish หมายถึงทีมที่เกิดขึ้นจากความปรารถนาอันแรงกล้าของสมาชิกและแฟนๆ ภายใต้คติ Wish for Our Wish ซึ่งสะท้อนถึงเป้าหมายในการสนับสนุนความปรารถนาและความฝันของทุกคน พร้อมทำให้ความฝันเหล่านั้นเป็นจริงร่วมกันผ่านบทเพลงและความรักของพวกเขา นอกจากนี้ NCT WISH NCT WISH ยังเป็นทีมที่เปี่ยมเสน่ห์แห่งความเยาว์วัยและบริสุทธิ์ พร้อมนำเสนอเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร พวกเขามุ่งมั่นที่จะเป็นไอคอนแห่งความปรารถนา Wish ที่ส่งต่อพลังอันแข็งแกร่งของความหวังให้กับแฟนคลับทั่วโลก ตลอดปี 2024 ที่ผ่านมา NCT WISH NCT WISH ได้สร้างความผูกพันกับแฟนเพลงผ่านดนตรีและข้อความเชิงบวกที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย เริ่มต้นด้วยซิงเกิลเดบิวต์ Wish ในเดือนกุมภาพันธ์ ส่งคำทักทายแรกแจกความสดใสและซิงเกิลที่ 2 Songbird ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเนื้อเพลงได้รับแรงบันดาลใจ จากนกที่นำความโชคดีมาให้ถ่ายทอดข้อความแห่งความหวังที่จะโบยบินร่วมกันเพื่อทำให้ปาฏิหาริย์เป็นจริง ตามด้วยมินิอัลบั้มแรก Steady พร้อมเพลง ไตเติ้ลชื่อเดียวกันในเดือนกันยายน กับความหวังว่าความรู้สึกของการพบกันอันน่าอัศจรรย์จะยืนยาวตลอดไป ปิดท้ายปีด้วยเพลงไตเติ้ล Wishful Winter จากอัลบั้มเต็มภาษาญี่ปุ่นชุดแรก WISHFUL ในเดือนพฤศจิกายนนำเสนอความอบอุ่นของฤดูหนาวและคำสัญญาที่จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงร่วมกัน ไม่เพียงเท่านี้ NCT WISH NCT WISH แสดงให้เห็นถึงอัตราการเติบโตอย่างก้าวกระโดดตั้งแต่ปีแรกของการเดบิวต์ด้วยยอดสั่งซื้ออัลบั้มล่วงหน้า 370,000 ชุดจากซิงเกิลเดบิวต์ Wish 630,000 ชุดจากซิงเกิลที่ 2 Songbird และ 800,000 ชุดจากมินิอัลบั้มแรก Steady พวกเขาไม่เพียงทำลายสถิติของตัวเองในทุกอัลบั้มที่ปล่อยออกมา แต่ยังสร้างสถิติสูงสุดสำหรับศิลปินที่เดบิวต์ในปี 2024 รวมถึงสามารถกวาดรางวัลจากเวทีใหญ่ต่างๆ นับตั้งแต่เดบิวต์ตอกย้ำตำแหน่ง Best Rookie of 2024 หรือศิลปินน้องใหม่ที่ดีที่สุดแห่งปี 2024 อย่างโดดเด่นอาทิ The Best New Artist จากงาน Asia Star Entertainer Award 2024 เพียง 50 วันหลังการเดบิวต์ รางวัล Super Rookie Award จากงาน 2024 K World Dream Award รางวัล Next Leader จากงาน 2024 The Fact Music Award รางวัล East Rising Star จากงาน 2024 Korea Grand Music Award รางวัล Triple A Potential จากงาน 2024 Asia Artist Award และรางวัล Rookie Award จากงาน 39TH Golden Disc Award ยิ่งไปกว่านั้นบัตรงานแฟนมีตติ้งทัวร์ 13 รอบใน 5 ภูมิภาคของเกาหลีใต้ที่จัดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2024 แม้จะจัดเพียง 3 เดือนหลังเดบิวต์แต่บัตรทุกรอบกลับขายหมดอย่างรวดเร็ว ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมกับการทัวร์ญี่ปุ่นครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ยืนยันถึงความนิยมอันถล่มทลายด้วยการขายบัตรหมดทั้ง 12 รอบใน 6 เมืองสำหรับปี 2025 นี้ NCT Wish NCT Wish จะเดินหน้าไปสู่กิจกรรมระดับสากล อย่างกล้าหาญกับแผนการจัดทัวร์ใน 8 ภูมิภาคของเอเชียได้แก่กรุงโซลวันที่ 21-23 มีนาคม มาเก๊าวันที่ 5-6 เมษายน มะนิลาวันที่ 12 เมษายน ฮ่องกงวันที่ 3 พฤษภาคม สิงคโปร์วันที่ 17 พฤษภาคม ไทเปวันที่ 24 พฤษภาคม จาการ์ตาวันที่ 31 พฤษภาคม และกรุงเทพมหานครวันที่ 7 มิถุนายน เตรียมพาทุกคนล็อกอินเข้าสู่โลกใหม่ แห่งความสนุกสุดพิเศษผ่านการแสดงอันเปี่ยมพลังและ setlist อันมีสีสันสะท้อนเอกลักษณ์ พร้อมสร้างความประทับใจครั้งใหม่ ดั่งความปรารถนาในใจแฟนๆทั่วโลก